ละครเกมซากุระเรื่อง ดูตั้ง ละครเกมซากุระแนวขำๆเรื่อง เล่นกับน้องถังนมกับน้องหลอดไฟกัน นี่ น้อง นี่ โมจิอยู่ที่บ้านก่อนนะโมจิเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้น้องทั้งสอง ถังนมกับหลอดไฟอยู่ที่บ้านก่อนนะค่ะแม่ค่ะแม่ ให้พี่โมจิดูแลหนูนะค่ะ เมื่อกี้ค้างนะคะ แม่ไปตลาดก่อนนะโมจิจ้า ทำกับข้าวให้ลูกซะก่อน แม่จะไปตลาดฝากดูแลแมวเหมียวด้วยนะแมวเหมียวแม่ชื่ออะไรนะ แม่มันเป็นตัวผู้นะไม่เอาหนูจะตั้งชื่อมันว่าชาดำได้ไหมคะโอเคลูก โอเค โมจิก็ต้องดูแลน้อง ดูแลน้อง ดูแลน้องถังนมแล้วก็น้องหลอดไฟ ไปตลาดดีกว่าโอ้ไปตลาดดีกว่าโอ้ย ถังนมแม่ถังนมโอ้ย ถังนมหลอด ถังนมหลอดไฟโมจิเดี๋ยวแม่เอากระเป๋าก่อนนะโมจิหลบแม่หน่อย ค่ะแม่ โอ้โหเด็กผู้หญิงพูดเพราะมาก ดูแลน้องถังนมด้วยนะ อ่ะถังนมอ่ะถังนมมากอดแม่หน่อยสิ โอเคไปเดี๋ยวแม่ไปตลาดก่อนนะถังนมหลอดไฟโมจิ ที่ก็ ไม่ไปตลาดหรือไปซุปเปอร์มาร์เก็ตดีนะ อ่ะซื้อของซื้อของซื้อของ จะจ่ายเงินอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ถังนมหลอดไฟโมจิแม่ซื้อมาให้แล้วขอบคุณค่ะ พูดแต่ขำ เดี๋ยวแม่อาบน้ำก่อนนะถังนมโมจิไอโมจิอย่า ไม่ต้องเข้ามาเลยโมจิชอบโมจิไม่ต้องเข้ามาเล่นกับชาดำไปก่อนนะ โอเคอาบน้ำก่อน สบายสระผม ถังนมหลบแม่หน่อยสิ ถังนมและถังนม ถังนม ชุดไหนดีนะไม่มีชุดแม่ชอบใส่ทีนึง เอาชุดไหนก็เอาไปเถอะ ชุดนี้แหละ เข้ากันกับแม่ดีชุด ตามจริงแม่จะใส่สีชมพูกางเกงแดงของแม่ อ่ะโมจิไปอาบน้ำเร็วๆลูกค่ะแม่ โมจิเป็นเด็กที่น่ารักมาก อ๋อครับ โม แม่หลบหนูหน่อยค่ะ โอเคลูก อ๋อ พี่อย่าแอบดูพี่นะถังนมหลอดไฟค่ะ ละครนะ อ๋อละครชื่อแปลก อุ้ยอันนี้มันชุดเดิมนี่นะ เอาชุดนี้แหละ แม่ซื้อมาให้สวยๆทั้งนั้นเลย แม่เราเสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วสวยไหม โอเค เดี๋ยวแม่นั้น เดี๋ยวแม่ให้ทำแม่จะให้มากินอาหารก่อน ให้ลูกทั้งสองคนกินอาหารกัน อ่ะเนี่ย อันนี้แม่ทำอาหารไว้ให้อร่อยอร่อยเลยนะลูก อันนี้ของโมจิอันนี้ของแม่ อันนี้ของ อุ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ของแม่ แล้วอันนี้ก็คือของถังนม อันนี้ของใครนะ ของใครไม่รู้ เอาไปเถอะ ของใครไม่รู้เอาไปเถอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ของพี่ไม่รู้ แซนด์วิชถังนมโมจิแล้วก็หลอดไฟมากินกันเถอะ เย้ เอาถังนมวิ่งไวมาก แม่ไม่ได้ถามถังนมไอ้ถังนมอย่าสุดที่แม่ไม่ได้ค่อยได้ถามถังนมหรอก โมจิแล้วก็ โอ้โหแนวของขวัญ โคตรชอบเลย อ่ะอันไหนของโมจิอันไหนของใครของใครเนี่ย อันนี้ของแม่นะ แม่หนูชอบกินมากๆเลย แม่หนูชอบกิน หนูชอบกินพวกแนวนี้ แม่ไม่เห็นมีจาน โอเคลูกโอเคนะ อร่อยจังเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย อร่อยไหมถังนมหลอดไฟโมจิมากค่ะ